ไม่ทำไมมึงถึงไม่มี skin สักทีวะ
เอ้า
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยว อย่าทำอย่างนั้น
เฮ้ยพิมพ์ใส่ทีมตัวเองก่อนเลย
<laughs>
เฮ้ย ออยออยออยแม่งก็พิมพ์ทีมอยู่ไม่ได้พิมพ์อ
รอบซ้อม
ถ้าจบเกมชนะค่อยค่อยพิมพ์
เอ้ยกูจัดให้เลย
เฮ้ย
ทำไมวะ
อย่าทำอย่างนั้นไอ้เหี้ย ถ้ามันแพ้
ไอ้เฮียแจ็คเราแสนแล้วมึงกลัวอะไร
ไอ้เหี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ทวีปาปริก้า
เออ
เออยังไงมึงก็ไหวกับมันอยู่แล้วใช่ปะ
เล่น
เชิงแสงกับเชิงไอ้เนี่ยอะ
เจอแผนกัน ไอ้ตา
จะตีกูเพื่อฮะ <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่ ได้แฟด
แฟนได้แฟนเหรอ
ได้แฟดได้แฟด
แฟนใคร
ได้แฟดได้แฟดคูเลย อืม
คีปเยอะนะ
โอ้ยคนเยอะจัง
กูไม่มีแฟดด้วย ถ้ากูแพ้ก็ นั่นแหละ
โอ้อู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 ้
กูบอกแล้วคีปเยอะ
อาลีหาย
เดินไล่อันนี้ได้นะถ้ามึงมีสะถ้ามึงเวลสามแล้วอะ
เฮ้ย
เออช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเวลสาม
ด้วย
เออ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  ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
อยู่ในป่าเนี่ย
แจ็คไอ้อ้าวนี่
เอ้า
โอ้ยกูเจ็บงี้กูแฟดอะ
เสียแฟดเสียแฟด
เย็น ใช่เย็น
อีกไหน
เฮ้ยดึงได้นะน้ำเงิน
กูไม่มีมานาแล้วนะกูไม่มีมานาไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีกูดาวกูดาว
เออ สวยว่ะนะจ๊ะกลับละ
สวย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 ใจเย็นใจเย็น
มึงดึงไม่โดนหรอน้ำเงิน <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ดึงไม่โดนกูเห็นเลือดมึงอันนี้กูเลยไม่กล้าดึงเดี๋ยวมึงตาย
ไม่ไม่กูสวนได้ไอ้เหี้ยมัน skill หมดต่อยต่อยต่อยยกต่อยยกต่อยยก
ตกใหญ่ตกใหญ่
ตกย่อย
นี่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 โดนโดนโดน
อ๋อกูตายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแฟด้
โอ
ไม่ไม่กูสวนได้ไอ้เหี้ยมัน skill หมด
แมงมุมปะทะ ไอ้เหี้ยอะไรตะกแตน
มี มีแค่สองขาเลยเว้ย
เออ ขาไปขากลับ
เออ
อืม
อืม
สวย กูเกิดแล้วนี่หว่าที่มันจะดูแม็กโทษโทษ
นี่ไง
อย่าลิอย่าให้กูรอด
ลอดท้องช้าง
อย่าให้กูรอดอ้อ
ไหนป้อมดี
มึงไปได้เองเลยกูดันคิวเข้าป้อมให้
อุ้ย
อืมไม่โดน
โอ้ยไม่ตาย
อู้คลิปตี
เอา
auto ไม่โดน
ไอ้เหี้ยอ๋อ
โอ้โหแล้วคลิปตีโคตรไอ้ยไม่ใช่อ้าวกูโดนคลิปตีตายไอ้สัตว์
อ๋อ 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 อ๋อ
ไม่ใช่คลิปตีป้อมตีโคตรแรงเลยเมื่อกี้
อืมเหี้ย
ตายน้ำเงินตาย
โอ้ย โอ้ย
แช่งเพื่อนเพื่อ
ตายจริงตายจริง
ไม่ได้แช่งไอ้เหี้ยตายจริง
ตาย
อ๋อ
เลยอะ
จริงตายจริง
<laughs>
ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์สุด
โอ้ติ๊กมาช่วยด้วย
ไปอยู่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 
ๆเชิงคนละชั้นป่ะตา
แน่นอน
เชี่ยแม่งศูนย์สองนะ
สมัยโต
โอ้โหไม่ทันหรอก
เล็งคาซิกเล็งคาซิก
เล็งใครสาได้นะไปไม่มีไปไม่มีอันติละ
อู้เกิดก็ล้างไม่ทัน
มึงดูแสนกับสี่หมื่นซัดกัน
อือหือ
นี่ โอ้ชิวชิวชิว
เอาคีปแม่ง
เออตาตาตาชิปชิปตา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 ชิปตา
<laughs>
เฮ้ยยิงไม่โดนโอ้
อ่า
ใจเย็นทูใจ
เหี้ยขาดทีเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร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 
เสียดายจัด
ใจเย็น ทำไมกูต้องมาห้ามด้วยวะ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยขาดทีเดียวเสียดายโคตร
พลีหาย
เจอแล้วเพื่อนกูเจอแล้วแต่มันแพ้กูไงเอ้ยถ้าคาซิกไม่มามันแพ้กูจริงมึงมาไหมวะคาซิกโอ้โหมันเหลือหนึ่ง แต่มันแพ้กูไง
มังกรดิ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 
ขอดันคลิปไปเฮ้ยอาร์ตอย่ากดสตีนดิไอ้เหี้ยดิ
อ่า เยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยทูใจเย็นดี
ไอ้ดูมันก็ใจร้อนไปอ่ะเฮีย
เออ
แค่นี้เอง
ตายดิไอ้เหี้ยแค่นี้เอง
แกนแกนแกน
<laughs> อย่าอย่าดูพอแล้วพอแล้ว
มึงโดนกูแน่
อืม
ถูถูถู
กูไปก่อนกูไปก่อน
ถูยาถูยาถู
อย่า อย่าไอ้อะไร
ถูถูคิ้วกูถู
<laughs> เออไอ้ทูมเข้าใจกูยังสิ่งที่อาร์ตทำอ่ะ
แตกดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแตก
ไปได้เราโหด
แตกมาถึงพอดีด้วย
ง่ายเลยมัน
อะไร
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ทำอะไรกูเนี่ยคาซิก
ตัวอะไรก็ได้ ตัว
เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยลิฟต์มาช่วยขี่ลิฟต์หน่อย
ลามิฟ
รีบมามึงก็ขึ้นดิ
โอ้ยเหี้ยแม่งแรงวะ
นอกจากมึงไม่ได้เป็นคนกดอะ
เออ
เออเออ
เฮ้ย
จะตาย
อะไรวะน่ะ มันจะเทรดกับกูเพื่ออะไร
อืม
เหี้ยคนละเชิงเลยว่ะไอ้อาร์ตมึงว่าไงเลนบนอะ
อืม โอ้สัตว์
เชิงแสนมันเอากว่าวะ
เห็นปะไม่มีแฟด
อืม
น่าโดน
ก็ชนะได้ต้นเกม
อืม
อืม
อืม อืม
เฮ้ยถูไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
โอ้
กูมาแล้วดิที่
ไอ้กูเอามึงนิดเดียวนะเพื่อน
ไม่รู้กูเอาหมดอะ
จะตีกันเพื่อจะตีกันเพื่อ
ไปไปกับส้นตีนไปมึงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิเฮีย็
ใจเย น
โอ้ยเฮีย
เอ้ยจะมาว่ากูเพื่ออะไรวะโอ้
นี่แล้วขึ้นมาลุมกูหมด
เออมันก็อยู่ไปเลนกลางอ่ะ อยากอยู่ๆไปเลย
เฮียกูไปทำอะไรให้วะโอ้
เออก็คิดเอาไอ้เฮีย
ในล่างมันแตกแล้วมึงให้กูทำอะไรล่ะ
โหกูตายดีอย่างนั้นนะ
เอ้ยโอ้ยิงตรงมาอย่างงี้เข้าหัวกูดิ
นี่ไง นี่ไง
นี่แมงมุม แมงมุมหลบกัด
อ๋อไอ้ทีนี้เอากูอีก เออเฮ้ย
ยัดให้
<laughs>
เฮ้ยขี้ไม่โดน
เฮ้ย
อ๋อ
ตาย
เชี่ยสิบเอ็ดสี่เลยเหรอ
มังกรเมื่อวะคลาสสิก
เออเป็นไปได้แต่กูจะเอาป้อมอะทำไม
มึงน่าออกคูเบรกหน่อย
เออไอ้เหี้ยทุบ
แม่งขอปองปองปองนี่อ่ะเอาเอาจริงไอ้ที่นี่ว่างเนาะ
บอกแล้วไงกูจะเอาป้อมเออไอ้เหี้ยนี่ว่างเนาะ
เออไอ้ที่ปิดแข็งเนี่ยเดินไป
อ้าว
เออเอ้ย
เดินมาเนี่ย <laughs> มึงมามึงยังไม่ทันทำอะไรเลย มึงกลับแล้วเหรอ
<laughs>
เดินเล่นไอ้เหี้ยกูโตกูอ้วนมันก็ต้องลดน้ำหนักหน่อยดิ
โอ้โห
ไอ้สัสเรียกว่า
อันนี้มึง mention ใครหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ มึงจะให้กูแทงเพื่อนเพื่อ
ขนาดไอ้ทูยังแทงเลย
ไอ้เหี้ยกูกับไอ้อาก็ทะเลาะกันไปทีแล้ว
ใช่ <laughs>
ทีมเรามีห้าคนนะเว้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
มัน
ตีกันไป
<laughs>
ทะเลาะเป็นซีซั่นเว้ย
สองคน
เออ
เออสี่แหละ
ใช่ป่ะอาร์ต
<laughs> สีชมพู
เออไม่พวกอะไรมึงอ่ะ
เอา
<laughs>
<laughs> จะแรงเพื่อ
ชอบพวกมึงว่ะ ไอ้เหี้ย หลังมาหลังมาเมื่อกี้เห็นไหม
โอ้โห ทุบสามทีแตก
เอาแล้วทำไมไม่โดนกูอะไอ้เหี้ยเข้าคีบ
ลงไป
ปลาว่ายน้ำมา
ไอ้หนูหลังมา
กูบอกมึงแล้วไง เหี้ยเนี่ยโดนกูเพี้ยว
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวหนึ่งดึงเดี๋ยวตัวดึงอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ตีไม่โดนสักทีไอ้เหี้ย
ไปไหนน้องไปไหนน้องไปไหนน้อง
เอาได้ปะนะ
ไปหน่อยเออ
The fuck
อุ้ยซิกมาโหดเกินยิงหิน
ปาไม่ตรงนะ โอ้เฮียปลาไม่ไหว เกิดเป็นปลาไหมวะ
โห
เฮ้ยอะไรอะไรอะ
ไอ้ตา
โดน
ไอ้ตา
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องเอาตัวมาลุมกูขนาดนี้เลยเหรอ
ตายหนึ่ง
สี่สิบวิอันติสี่สิบวิ
ดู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  ไม่โดนเฮียอะไรเลยดู
<laughs>
สวยอาร์ตสวยอาร์ต
ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า
โอ้
เมื่อเอาตัวหลังกลัวตัวหน้าไง
กูอยู่
พ่อมึงไอ้เฮียราคาต่างกันเยอะเลยน้อง
กูรวยกว่า <laughs> กูรวยกว่า
ได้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 เฮียอะไรฝันไปไอ้นั่นแน่
บอมตีกูโอ้ยสวย
นี่
ไม่โดนด้วย
โอ้ยยังโดนถึงอีกอะไกลมาก
เออโดดไกลจริง
โอ้ย
มึงรู้สึกเลยว่ามันไกลกว่าปกติ
โอ้ยโอ้ยเออซิมาหนี
<laughs>
กูเป็นซิกมาเหรอ
ระยะหนึ่งแฟดอะไอ้อะมันมันโดดถึงอะ
มึงไม่เหมือนซิกมา
ว่ามันตายปะ
เอาเอาไอ้ไอ้นี่ยืนนิ่งเหมือนมอบอะ
เออ
มอบตัว
เฮ้ย มอบใจ
โอ
มึงว่ามันจะบาลอนป่าวะถ้าบาลอนกูจะ
้ย
โดดไปปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเห็นตาคิวเงี้ย
อุ้ย
อืมไอ้เอาดิเอาดิเอาดิ
ได้กันเลยเหรอ
ต้ากูยิงกูยิงกันตีไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดนโดนร้อยโดนร้อย
มา
ปับอุ้ยโคตรแรง
ปึ้ง ปันไปเอง
อย่างนั้นกับกูเลยเหรอ
สไปเดอร์แมนมาสไปเดอร์แมนมา
มาลงมาลงมาลงมา
สไปเดอร์แมนกัด โดนลูกสไปเดอร์แมนกัด
<laughs>
เรคคอร์ด
แต่
เฮ้ยไม่ตัวมาไม่ตัวมา เฮ้ย เหยียดเคไอ้ทู
คอมโบเดียวเท่านั้น
อุ้ย
เอามาดิเอามาดิสองตัวนั้นนะ
ตาย
ไม่มีดึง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 
กูว่ามีไหลกูว่ามีไหล
แล้วมีอะไร
กูว่ามีไหล
มีไหล
อ้าวมีเรื่องเด้อ
มีหยกเป็ดย่างหรือเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
กูโดนชามโดนถ้วยเฮียอะไรนั่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยไม่ได้ไม่ได้รถเลย
เฮีย เฮียกูหันไปเห็นพอดี
ว้ามาแม่แจ็ค
เรื่องกู
เออ
<laughs>
มึงจะตีกันเพื่อ
ไม่ตีมึงก็บุญแล้ว
มึงคู่แรกเลยสัส
อ๋อ
โอ
อ๋อ
เค
เฮ้ยปลาว่ายน้ำปลาว่ายน้ำปลาว่ายน้ำ
ไอ้เฮียโล้นเนี่ยนะจะทำอะไรกู
อย่าอยู่แต่ในบ้านดี มันน่าเบื่อเว้ยออกมาข้างนอกบ้าง
เออแล้วแต่นอน
เฮ้ยปลามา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 
ปามาซีน ขอบคุณนะ
ก็
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ปะตากผ้าให้นะ
เฮ้ยพ่อมึงมา
นี่ไง
เฮ้ยดึงมาทำพีอะไรไม่เอา
นี่ไงเพื่อนกูได้บอกแล้วคนเยี่ยม
<laughs>
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เนี่ย
นี่ไง
มันไม่เกินจริงอ้า
ไม่เกินจริง
เฮียเมื่อกี้เลื่อนน้อยเกินนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยยา
เฮ้ย
เฮีย skill ดักอนาคต
บ้านี่ไง
โป่งอุ้ย
เกือบล่วง
โอ
สุดยอดเลย้อ้า
อ้าย
เฮีย
มาไงเนี่ย
เฮียซิกมาโดนตะกแตนแดก
ไปเดอร์แมน
แม็กไหวหมดเลยสามตัวแมงมุมเคาน์เตอร์
โดน
โอ้โห
เคาน์เตอร์ไงวะ
อ๋อ
อติ
ไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายสองตายสาม
นี่ เฮ้ยมันแรงอยู่นะ
หมด
อยากโป๊กมันไหวเฮีย
ทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
หาโป๊กหาโป๊กเด้อ
หาหนังโป๊
บอกอะไร
โป๊กเกอร์
เออโป๊กเกอร์
คู่เอ
ถ้าชาคงคาเขต
สู้ๆเว้ยสู้ๆเว้ยสู้ๆเว้ย
เอ้ยเอ้ยคุยโดน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ้า เลือดน้อยเกินอีกแล้วเลือดน้อยเกิน
เอาเขาเฉิดฉายเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาก็เอาก็
เอาอีก
ตอนท้าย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 
เอาเลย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  ไหวชิวไหวชิวอยู่ใช่ไหวเป้าเป่าติงเป้า
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว มันเอาเพื่อนกูไม่ได้หรอก
ขอยัดจบเลยนะกันขอยัดจบเลยกันถ้าไม่ถ้ายังไม่มาอีกอะ
เออ ดูหนึ่งสองสาม
นี่นี่
นี
นี่
่
เอไอตาพูดว่าสนุกจังดิ
สนุกจัง
เออ
อะไร แล้วไอ้พี่คนนั้นเขาตายตอนจบอะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อี เหี้ย
มึงต้องพูดว่าสนุกจังตอนจบเลย
อืมสนุกจัง สโลแกน